الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الحمد لله ขอขอบคุณต่อ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ให้พวกเราได้มีโอกาส มาสู่การละหมาดวันศุกร์ ในวันนี้ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังคงปกปักรักษาเรา ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา เยือนบ้านนาในอีกครั้งหนึ่ง ในนามคุตบะห์สัญจรของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ซึ่ง ไม่ได้มาพบกับพี่น้องเป็นเวลาเนิ่นนานพอสมควร ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา และท่านประธานอิสลามจังหวัดภูเก็ตได้ฝากสลามมายังพี่น้องทุกคนด้วยครับ โดยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ขอให้พี่น้องมีความสุข นะครับในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ให้มั่นคง ให้มีความเข้มแข็ง นะครับมีความอุตสาหะพยายาม ในการต่อสู้นะครับทางดุนยาและเรื่องอาคิเราะห์ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับวันนี้นะครับเนื้อหาสาระ ที่ผมจะนำมาฝากพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำกุรบัน ที่มาของการทำกุรบัน ใส่ผมต้องนำเรื่องนี้มาพูดก่อน ทางทางที่มันยังไม่ถึงเวลาทำกุรบัน นี่คือคำถามของพี่น้อง มันพูดก่อน ยังไม่ถึงเวลาทำกุรบัน เขาทำกุรบันที่วันรายาแต่วันนี้ทำไมผมนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มาบอกกับพี่น้องก็เพราะว่าการทำกุรบันนั้นพี่น้องครับ ไม่ใช่คิดจะทำเราทำเลย ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องมีการวางแผน เพราะเราจะต้องใช้ปัจจัย ในการทำกุรบัน ในการซื้อสัตว์ที่เราจะมาทำกุรบัน ส่วนละ สี่พันห้าร้อย ส่วนละ ห้าพัน เราต้องมีการวางแผน อยู่ๆเรากี่มาทำกุรบันเลยพี่น้องครับเราอ้างว่าปีนี้เราไม่พร้อม ถ้าเราไม่มีการวางแผนถ้าเราไม่มีการเตรียมตัว ไม่มีการเตรียมพร้อม กุรบันของเราก็ไม่พร้อม ทุกปีเลย ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้จะมาพูดถึง ที่มาของมัน อาซอนเดิมของมัน ที่พี่น้อง อาจจะเคยรู้มาแล้ว นะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ไม่มีภารกิจใดแล้วของลูกหลานอาดัม ในวันอีดินอัฎฮา อันเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์ มากไปกว่าการทำกุรบัน มายังรายา ก็คือส่วนหนึ่ง การเยี่ยมเยียนพี่น้องในวันอีดก็คือส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่อัลลอฮ์รักที่สุดในวันอีด ก็คือการเฉือสัตว์พลีทาน หรือว่าการทำกุรบัน หรือว่าการทำอุดฮิยะห์ แล้วแต่พี่น้องจะเรียก ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาพี่น้องครับคำว่ากุรบันคำว่าอุดฮิยะห์ ในด้านวิชาการศาสนานะ บางกีตาบอกว่าในด้านอิสติละห์ หรือว่าบางกีตาบอกว่าในด้านชะรอี ในด้านฮุกุมชะเราะห์ อุดฮิยะห์หรือว่ากุรบันคืออะไรพี่น้องครับ มายุสบาฮุอานินนะอามี ตะกรรุบันอิลัลลอฮิตะอาลา ฟีอัยยามินนะฮรี นี่คือคำนิยามของคำว่าการทำกุรบันหรือว่าการทำอุดฮิยะห์ ในด้านภาษาในด้านศาสนา หมายความว่าสัตว์สี่เท้า ที่ถูกเชือดเพื่อความกายชิดอัลลอฮ์ ในวันรายา อีดินอัฎฮา พี่น้องครับ นี่คือคำนิยาม ในด้านศาสนา ของอุดฮียะห์หรือว่ากุรบัน สัตว์สี่เท้านะครับพี่น้อง ไม่ใช่เราเชือดไก่ เราเชือดมานิง เราเชือดห่าน เราบอกว่า เราทำกุรบัน ในวันรายาอีดิลอัฎฮา คำนิยามชัดเจนนะครับสัตว์สี่เท้าที่ถูกเชือดเพื่อความใกล้ชิดอัลลอฮ์ในวันอีดอีดิลอัฎฮาและวันตัชริก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัส ไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์ฮัจญ์ อายะห์ที่สามสิบสี่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า วะลิกุลลิอุมมะตินยะอันนามันซะกัลลิยัสกุรุสมัลลอฮิอะลามารซะกะฮุม มิมบะฮีมาตินอันอาม นี่ซูเราะห์ฮัจญ์อายะห์ที่สามสิบสี่ อัลลอฮ์ได้ดำรัสว่า สำหรับทุกๆประชาชาติ ทุกประชาชาติเลยพี่น้องครับ ตั้งแต่ยุคสมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม จนถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกประชาชาติเราได้บัญญัติบัญชาชาย พิธีกรรมการเชือดกุรบัน นี่แสดงว่า เริ่มกุรบันตั้งแต่ยุคนบีอาดัมเลย เพื่อพวกเขาจะได้กล่าวนามของอัลลอฮ์ ต่อสิ่งที่พระองค์ประทานให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา อะไรล่ะคือสัตว์ที่จะมาเชือด ในวันรายาอิดอัฎฮาและวันตัชริก บาฮีมาตินอันอาม ในอัลกุรอานบอกว่าบาฮีมาตินอันอามก็คือสัตว์สี่เท้า ไม่ว่าจะเป็นอูฐ ไม่ว่าจะเป็นวัว ไม่ว่าจะเป็นควาย นักวิชาการบอกว่าวัวกับควาย คือเหมือนกัน นะครับ นะแต่ถ้าหากเราจะหนี ออกจากข้อโต้แย้งของนักวิชาการเราเชือดวัวไปเลย ต่อเดียวมันห้าว่าในฮะดิษไม่มีควายละ นะครับ เราหนีออกจากข้อขัดแย้งไปเลย คำว่าสัตว์สี่เท้าก็คืออูฐ วัว แพะ และก็แกะ นี่คือสัตว์ที่จะใช้ทำกุรบัน ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่สามสิบสี่ บางคนบอกว่ากวางได้ไหม ตัวมัม ควายป่าได้ไหมตัวมัม เอาตามหะดีษพี่น้องครับเอาตามสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้ และสิ่งที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่มี หลักฐานรับรอง พี่น้องครับนี่คือบัญญัติบัญชาชายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการทำกุรบันครั้งแรกของโลกใบนี้พี่น้องครับ มันเกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ที่วันนี้ผมจะนำมาฝากพี่น้อง ถึงที่มาของมัน ผู้ที่ทำกุรบันเป็นคนแรกเกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาธยายไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีใจความว่า วัตลูอะลัยฮิม นะบะอับนัยอาดามะบิลฮัก อิสกรบะกุรบานัน ฟะตุกุบบิลามินอาฮะดีฮิมาวะลัมยูตะกับบัลมินัลอาคอร นี่คืออัซอนเดิมนี่คือที่มาของการทำกุรบัน พี่น้องอาจจะเคยได้ยิน เฉพาะ ในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ในการเชือดอิสมาเอล แต่จริงๆแล้วร่องรอยของการทำกุรบันนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เกิดขึ้นตอนไหนพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงชี้แจงว่า โอมุฮัมมัด จงอ่านเรื่องราวของลูกทั้งสองของอาดัม ที่ชื่อว่ากอเบลผู้เป็นผี และฮาเบลผู้เป็นน้อง ผมจะสรุปให้กับพี่น้องฟังง่ายๆสั้นๆพี่น้องครับเดี๋ยวคุตบะห์มันจะยืดยาว กอเบลผู้เป็นผีเป็นลูกของนบีอาดัม เขาคลอดออกมาในท้องแฝด กอเบลเป็นผี ท้องแฝดชายหญิง น้องของกอเบลนั้น ชื่ออัคลีมา แล้วทองแฝดอีกทองหนึ่งของซีตีฮาวาลูกของนบีอาดัม ชื่อว่าฮาเบล และมีน้องคู่แฝดคนหนึ่งอยู่ในท้องเดียวกัน ชื่อว่า ลาบูดา นั่นพี่น้องครับนี่คือที่มาของการทำกุรบัน กอเบน มีน้องแฝดที่คานตามกันมามีหน้าตาที่สวยงามมากพี่น้องครับสวยมาก ส่วนฮาเบนมีน้องที่คู่เฟสชื่อลาบูดาหน้าตาไม่สวย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญชาชายให้ท่านนบีอาดัมนั้น ให้กอเบน ไปแต่งงานกับลาบูดา คนยิ่งที่ไม่สวย เป็นน้อง ให้ฮาเบนไปแต่งงานกับคนสวย ชื่อว่าอัคลีมา นี่คือที่มาของมันพี่น้องครับ ในการทำกุรบาน ที่นี่ กอเบนไม่ยอม เขาบอกว่าคนสวยนั้นเป็นน้องที่คลอดมาในท้องเดียวกับเขา เขาเป็นเจ้าของผู้หญิงสวยคนนี้ เขาจะไม่ให้ใครแย่ง ผู้หญิงสวยคนนี้ไปแต่งงานโดยเด็ดขาด นั่นกอเบน ได้บอกกับนบีอาดัม พี่น้องครับ ดังนั้นท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ก็ได้สั่งให้ลูกทั้งสองนี้ ทำกุรบัน พี่น้องครับให้ทำกุรบัน กอเบนมีอาชีพ ปลูกผัก มีอาชีพทำเกษตร ก็เลยเอาพืชผักไปทำกุรบัน ฮาเบน มีอาชีพเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็ได้เอาแกะเอาแพะ ไปทำกุรบัน พี่น้องครับ ท่านนบีอาดัมได้บอกว่า กุรบันของใครเป็นที่ตอบรับ จะมีแสงมาจากฟากฟ้า มากลืนกินกุรบันของคนคนนั้น พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือที่มาของมันพี่น้องครับ ปรากฏว่า กุรบันของ ฮาเบนผู้เป็นน้อง ถูกแสงที่มาจากฟากฟ้ากลืนกินแพะกับแกะ หายไป เป็นอันว่ากุรบันของฮาเบนผู้น้อง เป็นที่ตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือกุรบันครับ อาศัยกุรบัน มาจากตรงนี้ ที่นี่ เมื่อฮาเบนถูกรับกุรบันเขาก็มีสิทธิ์ในตัวอัคลีมา ผู้หญิงคนสวย พี่น้องครับทำให้ผีของเขากอเบนเกิดความไม่พอใจ เกิดความไม่พอใจไม่ยอมรับ ในกำหนดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความริษยามีความโกรธแค้น น้องชายของตัวเอง วางแผนที่จะฆ่าน้องชายของตัวเอง พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนี่คือที่มานะครับความอิจฉาริษยา นี่คือที่มาของการเข่นฆ่า นี่คือโศกนาฏกรรมครั้งแรกในโลกใบนี้ การตายครั้งแรกมนุษย์คนแรกที่ได้ตาย ก็คือฮาเบน ลูกของนบีอาดัม ซึ่งถูกพี่ชายของเขา ที่ชื่อว่ากอเบน ฆ่าตาย เพราะไม่พอใจ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนด ให้เขาได้แต่งงานกับคนไม่สวย ให้น้องได้แต่งงานกับคนสวย อัลลอฮ์ไม่รับกุรบันของเขา เพราะเขาเอาสิ่งที่ไม่ดี ไปทำกุรบัน ไม่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำกุรบัน อัลลอฮ์ไม่รับกุรบันของเขาเขาเลยฆ่า น้องชายของตัวเอง พี่น้องครับ นักตัฟซีรได้บอกว่าเมื่อกอเบนได้ฆ่าน้องชายของตัวเอง มนุษย์คนแรกเพิ่งตายไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าเวลาคนตาย จะทำแบบนั้น นั่นพี่น้องครับ ป่านนี้เรารู้แล้วนะ ตายมากี่ศพแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ยุคสมัยของนบีอาดัมมาจนถึงวันนี้ ตายไปเป็นล้านล้านศพแล้วเรารู้ว่าเวลาคนตาย เราจะทำแบบไหน แต่ในยุคนั้นพี่น้องครับ กอเบนทำไม่เป็น ฆ่าน้องตายแล้วทำไม่เป็น แบกศพของน้องเป็นเวลาสี่สิบวัน พี่น้องครับ แบกจนว่าเปื่อยแบกจนว่าหนาวมีกลิ่นเหม็นออกมา นั่นพี่น้อง จนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งกามา มาจิกกันมาตีกัน ตัวหนึ่งได้ตายอีกตัวหนึ่งมาขุดดิน จำลองเหตุการณ์ให้กอเบนเห็นว่าเมื่อมีมนุษย์ตายหรือว่าสัตว์ตายจะต้องทำแบบนี้ นั่นคือที่มาพี่น้องครับของการทำกุรบัน จนถึงวันนี้พี่น้องครับ นั่นในยุคของนบีอาดัม ในยุคของนบีนูห์ ก็มีการทำกุรบัน ในยุคของท่านนบีอิบราฮิม ก็มีการทำกุรบันอย่างที่พี่น้องเคยรู้มาแล้ว ที่นี่พี่น้องครับเรามาแล่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องประวัติศาสตร์ ลาวในกุตบะห์เวลาไม่พอ แต่ผมนำมาบอกกับพี่น้องให้พี่น้องได้รู้ว่า กุรบันนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้ว อย่าให้มันมาขาดตอนในยุคของเรา ถ้ามันมาขาดตอนในยุคของเราแสดงว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับมัน เราต้องเริ่มประชาสัมพันธ์พี่น้องครับ ให้พี่น้องตื่นตัวมีการรณรงค์ ให้ทำกุรบัน ปีนี้ผมรณรงค์เร็วในบ้านของผมบูเข็มของผมตอนนี้สามตัวแล้วกุรบันเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับให้อัตลักษณ์แห่งอิสลามยังคงอยู่ เวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนไม่รู้ แต่ว่าอัตลักษณ์แห่งอิสลามต้องคงอยู่พี่น้องครับในการทำกุรบัน ในยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุรบันนั้นได้ถูกบัญญัติในปีที่สอง จากการอพยพไปสู่นครมะดีนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือในยุคของเรา ในยุคก่อนกับยุคก่อนไป มันมีร่องรอย มันมีที่มา ในการทำกุรบันแต่ยุคของเรานี้ปีที่สอง จากการอพยพไปยังมหานครมะดีนะห์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทำกุรบันนั้นพี่น้องครับ ไม่ได้ถูกตีกรอบ แค่เพียงการเฉือดสัตว์ผีทานเท่านั้น เมื่อมีคนคนหนึ่งพูดถึงคำว่ากุรบัน พี่น้องนึกทันทีเลยกุรบันก็คือการเฉือดสัตว์ สี่เท้า ในวันรายาอีดินอัดฮาหรือว่าวันตัชริกพี่น้องคิดพันนั้น แต่คำว่ากุรบันพี่น้องครับความหมายของการทำกุรบันนั้นยังครอบคลุมถึงการเสียสละทุ่มเท ทำความดี เพื่อสังคม การชี้นำผู้คนไปในเรื่องดีๆการสอนในสิ่งที่ดีๆการบริจาคเอื้อเฟื้อ พี่น้องครับ มันก็อยู่ในคำว่ากุรบัน การที่เราไปเชิญชวนพี่น้องสู่ความดี ยับยั้งพี่น้อง อย่าให้ทำความชั่ว การที่เรามีการสอนเรียนกันในมัสยิด พี่น้องครับนั่นก็คือการกุรบัน นั่นคือความหมายของกุรบัน นะครับเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ฮิกมะห์ ของการทำกุรบัน ฮิกมะห์นี้เราจะแปลคำว่าฮิกมะห์ก็คือ เหตุผลอันลุ่มลึก มันมีฮิกมะห์อยู่ ไสนบีทำกุรบัน ทำไมกุรบันมีหลักฐาน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฟะศ็อลลีลิร็อบบีกาวันฮัร นะครับนั่นคือหลักฐานนบีใช้ให้ทำกุรบัน ถึงแม้ว่าการใช้นั้นเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ การทำกุรบันนั้น ตามความคิดเห็นของนักวิชาการส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ เป็นสุนนะห์ที่เน้นย้ำ ให้ทำเพราะมีผลบุญมาก เรามาแลฮิกมะฮิกมะเด็กป่านี้แปลว่าวิทยาปัญญา แต่เราแปลว่าเหตุผลอันลุ่มลึก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุน ให้เราทำกุรบันมีเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่พระองค์ให้รางวัลให้ริสกีกับเราให้เนียมัตกับเราตลอดทั้งปี อัลลอฮ์ให้เรามีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ไม่ติดขัดติดขัดแล้วเราก็ยังมีข้าวกิน เราก็ยังมีที่อยู่เราก็ยังมีรายได้ เป็นการแสดงออกถึงความขอบคุณที่บ่าวมีต่อพระผู้เป็นเจ้า ด้วยกับการเฉือดสัตว์พลีทาน เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันรายาอีดิลอัฎฮา นี่คือข้อที่หนึ่งพี่น้องครับแสดงความขอบคุณ ที่อัลลอฮ์ให้ริสกีกับเราให้เนียมัตกับเรา ลาตุซูฮา ชนิดที่อัลลอฮ์ให้ที่ไม่สามารถนับได้ คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพี่น้องครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการทำกุรบันนั้น ที่อัลลอฮ์ได้ว่าชีวิตเราปีแล้ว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  ปีนี้เฉือดสัตว์เสีย เนียดว่าอัลลอฮ์เอาสัตว์นี่ไปก่อนเอาแพะนี่ไปก่อนเอาแกะนี่ไปก่อนเอาวัวไปก่อนอย่าเพิ่งเอาเรา เรายังไม่พร้อมตายก่อน อีมานไม่สมบูรณ์อิบาดะห์ไม่สมบูรณ์ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ว่าชีวิตปีแล้วปีแล้วแลกชีวิตเราด้วยวัว แลกชีวิตเราด้วยแกะแลกชีวิตเราด้วยแพะ แลกได้ไหมพี่น้อง แลกได้ที่ รักษาโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นล้านยังรักษาได้ทำกุรบันส่วนละสี่พันห้า ต้องคิดนักไหมพี่น้องไม่ต้องจิ้มเครื่องคิดเละแล้วตัดสินใจทำไปเลย ตรงไหนที่เขาเชิญทำกุรบันทำเลยพี่น้องครับ แสดงความขอบคุณที่อัลลอฮ์ว่าชีวิตของเราปีแล้ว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  ประการที่สามพี่น้องครับเป็นการลบล้างความผิดของเรา และเราจะได้มีโอกาสบริจาคเนื้อกุรบันให้กับคนขัดสนให้กับคนยากจน พี่น้อง รายาอีดิลฟิตรีเรามีโอกาสได้จุนเจือคนยากจนด้วยกับข้าวสารอาหารแห้ง ให้คนจนได้กินได้ใช้ ห่างจากรายาอีดิลฟิตรีมาสามเดือนกว่าๆเราได้มีโอกาสบริจาคเนื้อสัตว์ ให้กับคนยากจนอัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือโอกาสพี่น้องครับที่เราต้องทำ กุรบันแหละพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องมีหะดีษจากท่านฮุเซนลูกของท่านอาลี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีของเราได้วจนะว่า มันดอฮะ ตัยยิบาตันนัฟซุฮุ มุฮตะซิบันลิอุดฮิยะติฮิกานัตลาฮูฮิยาบัมมินันนาร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้วจนะว่า บุคคลใดเชือดกุรบันด้วยความเต็มใจ เชือดด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครย่อให้ทำเชือดด้วยความเต็มใจเชือดด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเห็นว่า มันมี ผลบุญมาก มุ่งหวังในผลบุญจากอัลลอฮ์ สัตว์กุรบันนั้นจะเป็นสิ่งปกป้อง คนนั้นจากไฟนรก พี่น้องครับ ลงทุนแค่เพียงหนึ่งส่วนสี่ถึงห้าพันบาท โดยความบริสุทธิ์ใจและหวังในผลบุญ สิ่งที่เราได้กระทำลงไปนั้น จะช่วยปกป้องเราจากไฟนรก สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับมีอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า เนื้อของมัน และเลือดของมัน จะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างใด แต่สิ่งที่ถึงสิ่งที่ถึงอัลลอฮ์นั้นก็คือความตักวาความยำเกรงที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับกุรบันของเรา มันเกิดขึ้นได้ด้วยความตักวา ด้วยความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้กุรบันของเราเกิดเพราะแรงเชียร์ เพราะเพื่อนย่อ นะครับเพราะเรารวยไม่ใช่ แต่ให้กุรบันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับก็ขอฝาก ไว้แค่เพียงเท่านี้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม